สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้มาแนะนำแอปหาเงินออนไลน์นะครับ เป็นแอปทำแบบสอบถามนะ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยแลกคะแนนเพื่อเติมเงินมือถือนะครับ มี 3 ค่ายหลัก มี Ais DTAC แล้วก็ True Move นะครับโอเคก็เข้ามาในส่วนของแอปนะครับ ในตัวนี้เนี่ย สามารถถอนได้นะครับขั้นต่ำที่ 100 บาทนะ ใช้คะแนนอยู่ที่ 1,200 คะแนนนะครับ ตอนนี้ผมมี 1,430 คะแนน ในส่วนของการแลกเนี่ยใช้เวลาประมาณ 10 วันนะครับ หรือว่าเร็วกว่านั้น หรือช้ากว่านั้นก็มีนะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมก็ทำแบบสอบถาม ไปแล้วนะครับทั้งหมดแล้วนะ วันที่ผมอัดคลิปก็คือวันที่ 5 มิถุนายนนะครับ ในส่วนอันนี้เมื่อวานที่ผมทำนะครับก็คือ 4 มิถุนายนนะครับ ได้ไป 760 คะแนนนะครับ ก็ตามนี้ได้ 4 ชุด ทีนี้มาดูในส่วนของการแลกนะครับ ก็คลิกมาส่วนของรางวัลนะ ผมจะเติมเงินในส่วนของ True Move นะครับ แล้วก็จิ้มไปที่ True Move นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใช้เครือข่ายไหนนะ โอเค เขาก็จะมีแจ้งตรงนี้นะครับว่า กรุณารอ 10 วันสำหรับการแลกรางวัลนะครับ กรุณา ให้เบอร์โทรศัพท์มือถือระบบเติมเงินเท่านั้นนะครับ ระบบรายเดือนเนี่ยมันไม่เติมให้นะ ก็รอสักครู่นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อ นามสกุลไป ผมก็พิมพ์ชื่อ นามสกุลนะครับ เบอร์มือถือก็ตามนี้ ก็กรอกไปอันนี้ฉันอ่านแล้วเข้าใจ กดยืนยันคำตอบนะครับ กดไป ก็เรียบร้อยนะครับ รอ 10 วันนะ ก็ตามนี้เดี๋ยวผมขอแคปหน้าจอนิดนึงนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่นี้กดกลับ ก็ตามนี้นะครับ คะแนนของเราก็จะเหลืออยู่ที่ 230 คะแนน ตัวนี้เนี่ยไม่มีระบบเชิญเพื่อนนะ ก็ต้องแลกด้วยตัวเราเองนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของคะแนนที่ผมทำทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน มันมีโชว์ไหมเนี่ย มีแลก 1 ครั้งนะครับ ดูก่อนว่าผมแลกไปทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย ครั้งที่ 2 นะครับ ครั้งที่ 3แล้วก็ครั้งนี้ครั้งที่ 4 นะครับ ก็ รวมทั้งหมดผมถอนไป 4 ครั้งนะ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะถอนเกิน 4 ครั้งนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นในชื่ออีกแอปหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันขึ้นคนละแอปกันนะ เพราะว่ามันรวมกันนะครับ ตัวเดิมมันจะชื่อว่า iSay นะครับ มันไม่เห็นละเขาลบออกแล้วนะครับ มันก็มารวมกับตัวนี้นะครับ IpsosIsay แล้วก็ iSay รวมกันนะ มันเพิ่งก่อตั้งมาใหม่นะครับ เปิดให้โหลดหลักๆตั้งแต่ 13 ธันวาคม 64เดี๋ยวดูก่อน มันนับรวมกันไหมเนี่ย อันนี้ผม อ๋อถอนไปตั้งแต่ 13 มีนาคมนะครับ แปลว่าผมน่าจะได้เกินนั้นอยู่ ถอนไปประมาณรวมทั้งหมดนี่จากแอปนี้ประมาณ 700 นะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดนะโอเค ก็ประมาณนี้ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ